ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามหนึ่งเล่าวความฝันกับ คุณลุงสังวานเนาะค่ะ คุณลุงสังวานนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่ากระสือค่ะ กระสือลอยมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เห็นหัวเห็นใส่กระสือค่ะ ลอยมาแล้วค่ะกะ กลายเป็นผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ เป็นผู้เฒ่าค่ะ เพิ่นกะ ในนั่งร่วงกะผมยาวเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะหลังจากนั้นผู้เฒ่าสองคนกะได้ไปนอนอยู่กระท่อมเนาะค่ะ ไปนอนกะ นอนพาดกันเพิ่นว่าเนาะค่ะ นอนเต็งกันเพิ่นว่า ค่ะความฝันของคุณลุงสังวานสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณลุงสังวานพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อว่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อว่านเนาะค่ะพ่อว่านเพิ่นสิให้แนวทางท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดก็ไป ฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของพ่อว่านค่ะพ่อว่านฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันว่าไป ย่างไปทางฝั่งไอ้แม่น้ำก็เห็นกระสือลอยมานะ
อืมค่ะ
กระสือ ลอยมามีหัวก็ใส่ลอยมาบ้านนี้ ลอยมาสักพักก็กลายเป็นคน คนเตี้ยๆผมยาว เวลาไปก้มลงหอดตีนเพิ่นน่ะนะ ว่านี่
อ๋อค่ะ
สักพักหนึ่งไปก็ไปเห็นเพิ่นไปนอนอยู่น้ำกันนะผู้เฒ่า
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงบ่ค่ะ
เออ นอนกันทาแป้งเอานอนก็เอาก่ายไว้สิ
อ๋อ
ไหว
กายกันคุยกัน
เออเออ นอนขวางผู้เฒ่านะนอนขวาง
ค่ะ แต่ว่าเห็นใส่เห็นตับเพิ่นบ่ค่ะ ตอนเพิ่นนอนกายกันอยู่น่ะ
บอเห็นแต่ที่ว่ามันเพิ่นลอยมานะ
โอ้ตอนเพิ่นลอยมาจังเห็นใส่
เออลอยมาเห็นอยู่
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วบานนี้ สักพักก็หายมากลายเป็นคนบัดนี้
โอ้ค่ะค่ะ
กลายเป็นคน
ค่ะ
ก็ไปนอน
ตอนลอยมานั่นมีจักโต
ตัวเดียว
แต่ว่าผัดมากลายเป็นคนกลายเป็นสอง
เออกลายเป็นสองคนผู้ชายกับผู้หญิง
ค่ะ เป็นผู้เฒ่าทั้ง
อายุ
อืม
คู่บ่
เออผู้เฒ่าทั้งคู่
เพิ่นนอนไขว้กัน
เออ
เอาตัวหรือเอาขาค่ะ
โตละนอนเอียงกันจังซี่นะ
อ๋อนอนทับกัน
อ๋อ
อ่า
นอนไขว้กัน
เออนั่นละ
ค่ะ จั่งใดต่อพ่อว่าน
บ้านนี้ เอ๊ะไปจังไหนเนาะไป จักพอจังได๋จำบ่ได้เลยบัดนี้
บ้านนี้จำบ่ได้นั่นไปเห็นเพิ่นนอนทับกันอยู่นั่น
เออ
แต่ว่าลุงนั่นได้ถามเพิ่นบ่หรือว่าจอบเบิ่งจังซี่นะ
ก็แนมเบิ่งซื่อๆนั่น แนมเบิ่งซื่อบ่ได้ถามหยัง
บัดนี้สองคนนั่นเพิ่นแนมเห็นคุณลุงบ่เพิ่นนอนทับกันอยู่นั่นเพิ่นแนมเห็นลุงบ่
ก็จักแนวเห็นบ่เห็นดอกแต่ว่าเขาจะบ่เห็นดอกคือแต่ผมเห็นอยู่
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สนใจว่าจักเนาะ
ในความรู้สึก
เออเขาบ่ได้สนใจนะไปทาผู้ชายทาแป้งขาวนอนเล่นกันน่ะนะ
ค่ะ
ผู้หญิงท่าบ่
อืมค่ะ
บ่ทาแต่ผู้ชายผู้ชายเตี้ยๆคือกันนั่นล่ะ
มีแต่ผู้เตี้ย
อืม
เออเตี้ยทั้งคู่นะผู้หญิงก็เตี้ยผู้ชายก็เตี้ย
อ๋อ ค่ะ
ย้านบ่พ่อวานในความรู้สึกตอนนั้น
บ่
หน้าตางามบ่หรือเป็นจังได
เป็นผู้เฒ่าแล้วนะประมาณอายุ60กว่านะ60 70นั่นละ
แต่ว่ากับผมยาวเนาะ
ค่ะ
เออผมยาว
แต่
ผม งอกบ่
ดำ
ผมดำ
เออผู้เฒ่าผมดำ
อืม
ดำเบิดซุคน
ยาวโอ้ยาว
ยาว
พอตีนไปแล้ว
ยาวลากพื้น
เออ
แต่ว่าตอนเพิ่นมานั่น เพิ่นลอยมานั่น ผมก็ยาวแบบคือเพิ่นกลายร่างเป็นคนเลย
เออนั่นละ ลอยมาไปยืนในเดือนมันครึ่งเสี้ยวอะนะ
โอ
ค่ะ
ก็แนมเห็น
้ ตอนกลางคืน
เออกลางคืนก็แนมเห็นว่าเห็นมันลอยมามันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งอยู่ข้างแม่น้ำอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลอยมาก็เห็นกระสือ ก็แล่นหนีอะไรบ้านี้
ย่าน
เออยะก็ย่านอยู่
จน
อืม
แล่นหนี
แลน
แล่นหนีก็ไป เพื่อก็มากลายเป็นคนน่ะนะกลายเป็นคน
ลงฮอดพื้นมาผัดกลายเป็นคน
เออ
เห็นตอนเพิ่นกลายร่างพร้อม เห็นบ่พ่อวาน
เห็นแต่ว่าไอ้เพิ่นมาแต่ว่าไอ้ตอนที่ว่ามากายนี่ บ่เห็นหรอกมาไม่เห็นเป็นคนแล้วบัด
อ๋อ
อืมค่ะ
เหมือนเพิ่นลอยลงหม้องเถียงนั่น
เออจักแล้วมันเพิ่นมาจังได๋บ่ฮู้แล้วบัดนี้เห็นแต่ตัวอยู่เห็นหัวก็ใส่อยู่
ค่ะ
ค่ะ
แต่กลับมาก็มากลายเป็นยิ่งผมไอ้ผม
ค่ะ
ค่ะ
ยาวๆบัดนี้เพิ่นก็โกมสิ
ที่เพิ่นลอยมา
ฮะ
ที่เพิ่นลอยมานี่เพิ่นเป็นสีใดค่ะมีสีบ่
มันก็เป็นออกขาวนะขาว
ออกสีขาวๆเพิ่นก็ลงมาก้มลงบ่บัดนี้
เออสีขาว แต่ว่าอันนี้เป็นคนแล้วที่มาก้ม
ค่ะ
ที่มา
ค่ะ
ลงนะ
ก้มค่ะ
แต่ว่าลักษณะที่เพิ่นหอเพิ่นลอยมานั่นทรงผมทรงหยังนี่เป็นของเพิ่นเบิดแม่นบ่
เออเบิร์ด
ค่ะ
พอเป็นก้มลงเยอะผมยาวลงพี่หอดตีนเพิ่นนะคนเตี้ยๆสูงๆหรอก
อืม ค่ะ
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 คนเตี้ยๆบ่สูง
ค่ะ
ว่าเธอก็ตาม
บัดนี้
<laughs> ก็ซ้ำกันก็ไม่ใหญ่นี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
บัดนี้ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขนี่
ฟัง
คุณพ่อสิตีตัวใดคะจากความฝันนี่
จะว่าไป49กับ46เนี่ยนะ
เป็น49กับ46
เออ นั่นแหละแต่ว่าสามตัวจะตีจังไดเนาะ แต่ว่า
49 49นี่ก็คือมีหญิงผู้หนึ่ง
เออก็ว่าเอา
หก คือผู้ชาย
เออ ผู้ชายนะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเอาผู้ชายนะเพิ่นจะเพิ่นเฒ่าแล้วนะแต่เป็นหญิงนี่ก็ตีว่าเป็นสี่
ค่ะ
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 ผีเด้คุณพ่อ
ฮะ
ผี
ผีนี่สิตีเป็นตัวไหนค่ะ ผี
กระสือ
เห็นแต่หัว
เออ
หัว ผีเนาะ
มีแต่หัวกับไส้เนาะ
เออ เห็นแต่หัวกับไส้
ค่ะ ตาเพิ่นเห็นบ่ค่ะ
หัวนี่ หัวนี่สิแปลจังได
หัวนี่ก็เหลือแต่หัว มันบ่เป็นศูนย์บ่หัว
ค่ะ
05 จังซี่บ่คุณพ่อ
หัวห้าหัวศูนย์นี่สิบ่
ก็จักเขาจะเป็นอย่างสั้นล่ะบ่ครับ อันนี้
เพราะว่า
พ่อก็บ่เข้าใจ
หัวนี่ก็ห้า ผีนี่ก็ศูนย์อยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นผีกระสือเนาะ
นะ
ก็กัน 50 ไว้นำเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็สำคัญอยู่ได้เหลือแต่หัว
แม่น
แล้วมันลอยมาบ่เคยวันเห็นจักเทื่อ
หรืออาจสิเป็น 950 ก็เป็นได้ เพราะว่าผู้เฒ่า
ค่ะ
เออ ผู้เฒ่าก็ยิ่งเนาะ
950 เนาะ
ก็ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเติมจากแอดเองเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อว่านเพิ่นค่ะ เป็นคนที่ตีตัวเลขบ่ค่อยเก่งค่ะท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมท่านใดเคยฝันแบบนี้ หรือเคยเห็นคนฝันแบบนี้ เพิ่นได้แนวทางตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางแก่ท่านผู้ชมท่านอื่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันของพ่อว่านมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่แล้วก็มีแค่นี้แหละครับ
ค่ะ
มันก็
เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ฝันบ่ค่อยนั้น มันหมาไอ้สองตัวมันกวน
ค่ะ
มันเห่า
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อว่านหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของพ่อว่านเนาะค่ะ พ่อว่านนี่เพิ่นฝันเห็นกระสือเพิ่นว่าเนาะค่ะ ลอยมาเนาะค่ะ เพิ่นกะเห็นใส่ย้อนลงเพิ่นว่า ผมยาวเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาแล้วกะกลายเป็นคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย มานอนคุยกันเนาะค่ะ มานอนพาดกันเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะ 49 46 เพิ่นกันไว้กะ 950 ค่ะท่านผู้ชม กะ 16 มิถุนา 2567 ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะ โชคๆ มันๆ ลำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของพ่อว่านเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊คำสามตัวเต็งนำแน่เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามกะเจ๊คำขอฝากช่องค่ะ ค่ะ มีแนวทางดีๆ อยู่ไสกะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ